ดอกหอมหมื่นลี้นะครับต้องบอกว่านำมาชงเป็นชาก็อร่อยมากทีเดียวนะครับและเพื่อนๆทราบไหมครับว่านำมาทำเป็นเค้กก็อร่อยไม่แพ้กันครับ พลนำดอกหอมหมื่นลี้นะครับไปปั่นให้เป็นผงเลยครับแล้วเราก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับพลจะนำส่วนหนึ่งใส่กับนมนำไปตั้งไฟนะครับพอเดือดเรายกออกจากความร้อนพักให้เย็นลงนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะนำไปใส่กับเนยที่ตั้งไฟจนละลายดีแล้วค่อยใส่ลงไปนะครับแล้วก็พักให้เย็นลงเป็นเวลา1ชั่วโมงครับ การพักเนี่ยนะครับก็จะทำให้เนยเนี่ยเขามีกลิ่นหอมของดอกหอมหมื่นลี้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับนมนะครับเราพักเนยและนมเป็นเวลา1ชั่วโมงครับผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะครับเราตั้งเตาอบที่180องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับส่วนพิมพ์เค้กที่เราจะใช้อบเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะใช้เป็นพิมพ์กลมก็ได้วันนี้พลใช้เป็นพิมพ์โหลบนะครับขนาด9 คูณ 5 นิ้วนะครับแล้วเราก็รองด้วยกระดาษไขเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งแล้วก็ร่อนผงฟูนะครับร่อนเข้าไว้ด้วยกันก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเนยที่เราพักไว้นะครับตอนนี้ห้องของพลค่อนข้างเย็นนะครับเนยกลับมาแข็งตัวเล็กน้อยใส่ลงไปในชามผสมครับใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือครับตีให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันดีครับ พอเข้ากันแล้วนะครับเราใส่ไข่ลงไปทีละฟองครับ ใส่ลงไปแล้วตีให้เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ฟองถัดไป เข้ากันดีแล้วนะครับสำหรับส่วนประกอบของแป้งกับนมที่มีดอกหอมหมื่นลี้อยู่นะครับเราจะแบ่งแป้งออกเป็น3ส่วนนะครับใส่ส่วนแรกลงไปก่อนครับแล้วก็คนพอให้เข้ากันครับ เข้ากันแล้วนะครับเราจะใส่ส่วนประกอบของนมลงไปครึ่งหนึ่งครับแล้วก็คนครับ ใส่แป้งนะครับอีกเศษ1/3ครับ ตามด้วยนมที่เหลือครับ ส่วนผสมอาจจะดูแตกนิดๆนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าทันทีที่เราใส่แป้งส่วนสุดท้ายลงไปแล้วผสมนะครับเขาก็จะกลับมาเข้ากันอีกครั้งใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะถ่ายส่วนผสมนะครับใส่ลงในพิมพ์แล้วก็นำเข้าอบเป็นเวลา50นาทีครับ ระหว่างที่เราอบเค้กนะครับเรามีดอกหอมหมื่นลี้อีกเล็กน้อยนะครับเราใส่น้ำร้อนจัดนะครับตามลงไปครับแช่ไว้นะครับเพื่อทำเป็นเหมือนชาเข้มข้นเนี่ยครับแช่ไว้ยาวเลยนะครับพักให้เขาเย็นไปเลยที่อุณหภูมิห้องแล้วเดี๋ยวพอเราอบเค้กเสร็จแล้วนะครับเราจะนำชาที่เย็นลงเนี่ยครับคั้นตัวน้ำออกมาเพื่อเอาไปใช้ทำไอซิ่งครับเค้กของเรานะครับออกจากเตาอบยังร้อนๆอยู่นะครับเราพักในพิมพ์ประมาณสัก3นาทีครับแล้วหลังจากนั้นค่อยนำออกจากพิมพ์นะครับมาพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทครับ เราใส่น้ำดอกหอมหมื่นลี้ลงไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะครับเราใส่แค่หลังจากที่เราผสมกันแล้วเนี่ยเราได้ไอซิ่งที่หนาพอที่จะเคลือบตัวเค้กได้นะครับไม่ใส่มากเกินไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราดันเผลอไปใส่ น้ำลงไปเยอะเกินแล้วมันใสเกินวิธีการแก้ก็ง่ายๆครับก็ใส่ไอซิ่งเพิ่มได้แล้วครับผม ไอซิ่งของเราเคลือบเค้กดีแล้วครับพักที่อุณหภูมิห้องประมาณ15นาทีเดี๋ยวเซตตัวแล้วเราจะมาหั่นดูเนื้อด้านในกันครับ ขนาดยังไม่ทันตัดนะครับกลิ่นของดอกหอมหมื่นลี้เนี่ยก็หอมออกมาทีเดียวครับและในเทคนิคเดียวกันนี้นะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปปรับเปลี่ยนรสชาติได้นะครับอย่างเช่นแทนที่เราจะใช้ดอกหอมหมื่นลี้นะครับเราอาจจะใช้เป็นชาคาโมไมล์ก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นชาเออร์เกรย์ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นชาที่ค่อนข้างแรงอย่างเออร์เกรย์เนี่ยนะครับผลแนะนำครับอาจจะลดสัดส่วนลงประมาณครึ่งหนึ่งครับเค้กสไตล์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆทานไม่หมดเนี่ยครับตัดแยกเป็นชิ้นๆห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารแช่เย็นไว้ยิ่งเก็บยิ่งหอมยิ่งอร่อยครับลองทำกันดูครับ